สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เรามาเป่าสีน้ำกันค่ะ สีที่ใช้คือสีผสมอาหารนะคะ เด็กๆมันจะไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆนะ ใส่สีผสมอาหาร สีน้ำแล้วก็ใส่น้ำจานล้างจานนิดหน่อยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะให้ผู้ปกครองรู้ด้วยนะคะ เด็กๆเป่านะคะ ไม่ได้ดูดนะ แล้วก็มีสีไม้นะคะ อ่ามาเริ่มกันเลย นี่ครูผสมน้ำแล้วนะคะ ใส่ฟองสบู่มาแล้วเด็กๆห้ามดูดนะ เขาให้เป่านะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเป่าค่ะ อ่า อ่า เด็กๆจะเป่าเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เมื่อเราเป่าออกมาเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าฟองสบู่เป็นรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ กลมบ้างวงรีบ้างนะคะ อ่า อ่า บางอันก็เป็นลูกใหญ่เลยนะคะ อ่า อ่า สวยไหมคะเด็กๆ นิดนึง อ่า อ้าฟองใหญ่แตกละเอียดเลย เสร็จแล้วค่ะ ของครูอาเป็นรูปดอกไม้สีแดงนะคะ เสร็จแล้วเลยเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆต้องหากระดาษมารองไว้ข้างใต้ก่อนนะคะ สัก สองสาม ชั้น หรือว่าไม่ก็เป็นแผ่น ไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ มารองเพื่อว่าป้องกันหน้าหลังจะได้ไม่สกปรกนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ